สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตกหมึกกันที่แสมสารครับ โดยเราจะเหมาเรือตกหมึกกันในราคาที่ผมคิดว่าน่าจะถูกที่สุด นั่นก็คือราคา 500 บาท เราจะใช้เวลาในการตกหมึก 3 ชั่วโมงครับ ไปลุ้นกันครับว่ามือใหม่อย่างเราจะตกหมึกกันได้ไหมเอ่ย
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดแสมสารแล้ว เราก็ต้องเดินข้ามไปหลังตลาดเหมือนเดิมนะ ครับ มาถึงแล้วเราก็เดินไปเหมือนทุกทีนะ เหมือนตอนไป ลากหมึก ถ้าใครไม่ได้ดูตอนลากหมึกก็ ไปดู EP ก่อนหน้าได้นะครับ ครับ เราก็ต้องลงไปที่หาดเจษฎาเช่นเดิม ทางลงก็จะชันๆหน่อย สวัสดีครับ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นบ้านของชาวประมงนะครับ เป็นที่เก็บอวน จริงๆเราสามารถมาซื้อปูที่นี่ได้นะ เดี๋ยววันหลังผมจะพามา ส่วนด้านนี้ก็คือหาดเจษฎา วันนี้ค่อนข้างเงียบเหงาเลย ตอนนี้ก็เป็นช่วงน้ำลง ครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว เบ็ดซื้อมาจากไหนครับ เบ็ดคันนี้ซื้อมาจากเบลเยียมป่ะ ใช่ไหม
อืม
ถ้าซื้อที่เบลเยียมอาจจะแพงมาก นะ ดูสภาพเบ็ด ถ้าซื้อจากเบลเยียมเนี่ยจะแพงมากเลย แต่ถ้าซื้อในไทยประมาณ100 กว่าบาท <laughs> อันนี้ก็ ซื้อมาจากอิตาลีนะอันเนี้ย เนี่ย
ไม่เป็นไร
อันนี้ซื้อมาจากอิตาลี
วิ่งอย่างเดียว
แต่ว่า ถ้าซื้อในไทยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ถอดรองเท้าก่อน
อยู่ประมาณ 400-500 บาท
สำหรับการมาตกหมึกอย่างนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องนำเบ็ดมาเอง แต่ถ้าใครไม่มีเบ็ดก็สามารถมาเช่าที่ไต๋อุ๊กได้ครับ คันละ 100 บาท แต่ต้องแจ้งล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
อ๋อเราต้องนั่งแพไปเหมือนเดิม
ต้องขึ้นแพไปเหรอ
ถ้ามาตกหมึกกับไต๋อุ๊กก็จะมีบริการพิเศษ
ใช่ได้นั่งแพด้วย
ได้นั่งแพด้วย
ไอ้อันที่จับ
วันนี้ความหวังอยู่ที่ไต่นะครับ
เรือไต่ลำไหนเนี่ย ลำฟ้าอ๋อ โอ้ไกลอยู่อ่ะ
นี่ครับเรือ
แต่พอใช้เบ็ดปุ๊บพี่กลัวจับน้ำหนักไม่ได้
ของไต๋ อุ๊กเรา
เหมือนกันนะ
คือเรือลำที่เราไป
เหมือนกันเหรอใช่เหมือนกัน
ลากหมึกกัน
อืม พี่กลัวจะจับน้ำหนัก
ปัญหาคือไอเบ็ด
เดี๋ยวลองได้ตัวหนึ่งก่อนมันก็จะรู้ครับใช่
ก็จะรู้น้ำหนักเองใช่ไหมว่าต้องประมาณเท่าไหร่
ไอเบ็ดที่นำเข้ามาจากเบลเยียมเนี่ยยังไม่เคยตกได้สักตัวเลยไง
เออใช่เบ็ดคันนี้จริงๆมันไม่ได้เป็นเบ็ดตกหมึกอะ
มันเป็นเบ็ดตกโย
ได้ครับ มันไม่เป็นที่เป็ดหรอกเป็นที่คนมากกว่า
เออพี่ก็ว่าไง <laughs> อุ้ยทำไมพูด
ไอ อันนี้ก็เพิ่งได้ตัวเดียวเนี่ยตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย
เนี่ยแหละวันนี้จะมาทำลายสถิติตัวเอง
อันนี้ก็ซื้อมาถูก
โอเค
คือไม่ได้ตัวเดียวจะไม่ได้เลย
อ่ะน้องถือหน่อย
จะไม่ได้เลย
ทำลายสถิติไง
โอ๊ยแต่ไม่ได้เลยบ่อยแล้ว
พี่ไม่ได้เลย
เรียบร้อย
ถองเท้าก่อนดิ เออ
ทะเลตั้งกว้างจะไม่ได้ได้ไง
เฮ้ย
หมึกตั้งเยอะตั้งแยะ
หมึกมีเป็นทะเล
อ่ะปิดก่อนนะ
แต่ไม่ได้อยู่ตรงที่เราอยู่ใช่ไหม
ยังไม่ได้ปิดยังไม่ได้ปิด
ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ย
วันนี้ขอให้มันหมานครับ ความหวังของประเทศชาติอยู่ที่ไตคนเดียวเลย
ใช่
และนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเราสองคนเลยครับ ที่นั่งเรือเล็กออกมาตกหมึกหอมกัน มาลุ้นกันครับว่าเราจะตกหมึกหอมกันได้บ้างไหม
พี่นั่งแบบเดิมเนาะ
ง่ายฮะ
นั่งตรงไหนก็ได้มั้ง
ก็มันตรงไหนก็ได้สองคนอย่าทะเลาะกันแล้วกัน
ไอ้ตรงไอ้ข้างหลังสองคนจะทะเลาะกันนี่แหละ
แล้วเราก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปตกหมึกกันครับ โดยหมายแรกของเรา เรานั่งเรือออกมาจากชายฝั่งไม่ไกลมากครับ
วันนี้ก็คลื่นลมไม่แรงนะครับ แต่แดดแรง ไปแล้วก็เร่งเครื่องแล้ว
ก็อย่างแรกเลยนะครับเราไม่รู้น้ำหนักโยใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามครับแล้วก็เราชั่งน้ำหนักโยก่อนเลยครับว่าสมมุติตอนนี้น้ำมัน4 เมตรเราก็ดูว่าโยเราอ่ะ อาจใช้เวลากี่นาทีกี่วินาทีกี่นาทีอ่ะกี่วิ ให้1 เมตรอะครับเราก็ชั่งดูก่อนเลยครับ แล้วก็พอชั่งเรานับได้ปุ๊บเราก็ตีได้เลยครับหย่อนไปได้เลยแล้วก็ส่งเอา
เป็นไง
ส่งเอากอบ้างแล้วแต่บางทีลมมันไหลเร็วใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องกอมากเลยเราเจ๊กเจ๊กเจ๊กปล่อย หรือเก็บนิดนึงก็ได้ เหมือนกันจังหวะเนี้ยเราจะรอให้สายมันตึงครับพอสายมันตึงปุ๊บ สักพักสัก5 วิแล้วก็เจ๊กใหม่ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก แต่จังหวะที่รอสายตึงอะส่วนมากที่เนี่ยมันจะจับ
อืม
กระชากเลย จังหวะที่สายจะตึงแต่ถ้าเกิดเมาเรือไม่แนะนำให้มองสายนะครับ
อืม
ถ้าเมาเรือไม่แนะนำให้มองสายเพราะว่าเราจะทำให้ตาลายเราเพ่งเล็งไป เราใช้ความรู้สึก
วันนี้เราเหมากันมา500บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานของเราว่าจะได้เรื่องไหม กับเด็กใหม่ ทั้งสองคน
แต่กิมดึงนึบเลยแหละถ้ามันดึง
หรอ
มันดึงแรงดึงโหดแบบหมึกที่ไปตกกันเนี่ยหมึกหอมเป็นหมึก คนเลยชอบตกหมึกหอมตรงที่ว่ามันสนุกกว่าหมึกตรง
นี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศการ นั่ง ตกหมึกบนเรือของเรา ก็จะโคลงเคลงนิดหน่อย
โล30 ถึง 40 บาท
ถ้าใครเมาเรือก็กินยามาก็ดีนะ มือใหม่นะครับ ไปครับย้ายหมาย หมายแรกไม่เป็นผล
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
ครับแล้วเราก็ย้ายมาอีกหมายหนึ่ง
ต้องโดนต้องโดน
เราก็เตรียมที่จะ ตกหมึกกันละ
Don't ever wanna set me
บรรยากาศยังเงียบเหงาอยู่นะครับ
to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
แล้วครับหนึ่ง
จริง
เอ๊ความหวังของประเทศชาติได้มาแล้ว
โอเคครับ
นี่ครับ
สวยเลยครับ
ครับผมสวยครับหมึกตัวเมียครับ
ตัวเมีย
เลยสวย
ไต่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็มันสวย
ก็สวยไง
โอ้โห โดนสองดอกแล้วโอ้ยตายไม่ทัน
สายไม่ทันอีกแล้วสายบอกไม่ทันอีกแล้ว
โอ้โหอันดำ
สวยครับสวย
I don't think you understand what you're doing, and my
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มีความหวังแล้ว
I feel
สายสองแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
เราสองคนก็พยายามตกหมึกกันอยู่พักใหญ่ครับ แต่ก็ยังไม่เป็นผล จนมีอาการโทษว่าเป็นที่เหยื่อหรือเปล่านะ
มีการเปลี่ยนเหยื่อกัน
แต่ถ้าเป็นแจ็คเวย์ก็ดีครับแจ็คเวย์มันก็ดี
กลาง
แต่ตัว100 กว่าบาท 110 120
ทาง
อืม
แจ็คเวย์ก็จะแพงหน่อยแต่มันได้เชิงแสง
เอ้าพ่อ
ไต่สามแล้วโอ
ไตสาม้แล้วเนี่ยพ่อ
ย
ครับผม
ไต่สามตัวแล้ว
ผมไต่อุ๊กครับไต๋อุ๊กไม่ไต่
<laughs>
ไตอุ๊กจัดไปสามแล้วอ่ะพ่อ
ไต่ เราอ่ะศูนย์ โอ้โหหมึกอนุบาลตัวนี้
ครับผม
ว้าว
เกื อบเป็นหมึกช็อตได้เลยอ่ะ
ไตโดนอีกแล้ว
ครับผม
สุดยอดเลย เราอ่ะเป็นไง
ไต่กี่ตัวแล้วนะสี่แล้วใช่ไหม
ไตสี่แล้ว
เราเหรอได้ กุ้ง ได้กุ้ง
เอาเลยอย่างนี้จริง
พยายามต่อไป
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
นี่ครับไต
นี่ครับ
ได้ตัวที่5แล้ว
แสบมือแล้วครับเนี่ย
ไต่ได้ตัวที่5แล้วแต่เรายังศูนย์อยู่เลย
0 0 0 0 5
กินเดี๋ยวก็กิน ของเราผมเปิดจุกให้แล้วว่ามีตัวนะ
<laughs> ยิ้มแห้ง
ทำไมยูเจือนเจือนอย่างนั้นก็ไม่รู้
ครับตัวแรกของผม
อ้าว
ไซส์ใหญ่สุดของวันนี้ ตลอดกาล <laughs> ได้ตัวเล็กตลอด
ไข่แตกแล้วความกดดันมาอยู่ที่หนูแล้ว
คราวที่แล้วก็ มาลอยหมึกผมก็ได้ตัวเล็กสุดนะ ไอตัวนี้
<laughs>
ช็อตเลยดีกว่า
มีน้ำจิ้มเหรอ
มี
อ๋อช็อตได้เลยครับ
นี่นะครับ หมึกหอมช็อต ครั้งแรกที่ไซส์เล็ก
ทำใช้แบบพอดีคำที่เหมือนแบบ
ใช่ นี่ครับ หมึกหอมช็อต
มันจะกรอบกว่าหมึกกล้วย
นี่ ดำๆน้อง ปล่อยหมึกออกมาหมดแล้ว อันนี้ใส่ปาก
ตัวเยอะหมึกเนี่ยหมึกช็อตเยอะลูกค้าผู้หญิงกินแล้ว กินบ้าง ผมก็ช็อตเนี่ย
อ้าว
อาช็อต ด้วยอ่ะ
อร่อย
อร่อย
เอาไหม
ไม่เหนียวเหรอ
สู้ป่ะ
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวตัวเล็กไม่เหนียว
ได้
แต่ของน้องจะตัวใหญ่กว่าโอหน่อย
ใช่ ได้อยู่
นี่ครับ
ก็เท่ากับ
ไต่ได้อีกตัวไต่เป็นตัวที่6หมึกช็อตกลางทะเลนะครับกลางทะเลแสมสาร กับ ค่าเรือ500บาท คุ้มมาก ถ้าใครจะมาติดต่อไต๋
ถ้าใครจะมาอย่ามาครับ
ไตไม่รับแล้ว ไตไม่รับแล้วไตคิวเต็ม
ถ้าใครจะมาไม่ต้องมาแล้ว
<laughs>
ผมก็สงสัยเอ้ยยังไงเนี่ย
ถ้าใครจะมาโทรจองล่วงหน้านะครับ
กินตรงนี้ก่อน
นี่หมึกหอมช็อตครั้งแรกของนาง
กรอบจึ๊ดๆเลยหวาน อร่อยอร่อย
อืม
ผมชอบแต่มันอร่อยกว่ากล้วยอ่ะ
<laughs>
<laughs> ยืด
แล้วแต่คนชอบนะว่า บางทีแล้วแต่คนชอบบางคนชอบแบบ
หอมนะ
อืมอืม
นุ่มๆ
อร่อยอร่อยถ้าตัวเล็กก็ไหวอยู่
ไม่เหนียว
ใช่ครับบางคนก็ชอบแบบนุ่มๆ
ไม่เหนียว
อร่อย
อ่ะไม่เอาแล้วเหรอ โดนอีกแล้ว มา อ่ะใส่ปลา ช่วงนี้น่าจะเป็นปลาหมึกอยู่แล้ว อร่อย
อย่างว่ากินให้เต็มคำอ่ะ
อร่อยอร่อย อ่ะเดี๋ยวเราตกกันต่อ ที่
มาแล้วครับ
ตัวที่7
ผลที่7
ไปมาตัวที่7แล้วแต่เราก็ยังเป็น0
เดี๋ยวเขามา
มาเดี๋ยวก็มาเวลาเหลืออยู่10 นาทีก็มีค่าอุ้ย หมึกคู่วะเนี่ยมันหนักเพิ่มขึ้นเอาไม่ใช่
นะครับมาแล้ว
ว้าวได้สวยอยู่นะก็เมื่อกี้ไม่
ใสสวยอีกแล้ว ว้าว
คู่ไหมไม่คู่ไหม
ดูดูดู
คู่
โอ
ดู
้
นี
นี่่
ใจสวยอีกแล้ว
ใสสวย
สวยงามสวยงาม
วันนี้ไต่หล่อเลย
ใช่
บอกแล้วความหวังประเทศชาติอยู่ที่ไต่
ใช่บอกแล้ว
ถ้าใครมาสนุกสนุกก็ได้อยู่ถ้าหวังจะมาแบบต้องได้100%ลำบากเหมือนกันนะ
ใช่มันต้อง
ลำบากตายเนี่ย
ลำบากไต่
มันโดนแล้ว นะหลุดเหรอ
เหมือนจะหลุด
เมื่อกี้คันล้มเลย
ใช่
ไม่อยู่ไหมเบาไหมถ้าเบาก็ปล่อยไปเลย ก็ไม่ต้องเก็บ
ใส่ได้อีกแล้ว
ไต่ได้อีกแล้ว
ครับผม
โอ้ยไซส์สวยมากเลยวัน
โอ้วันนี้ไต่หล่อ
ครับผม
นี้ไต่หล่อมาก
ขอบคุณครับที่ชมนะครับผมบอกก็
ไต่หน้าตาดีมากเลยวันนี้รู้สึกมีออร่าไงก็ไม่รู้
ทำไมวันนี้ไต่หล่อเป็นพิเศษ
ปกติผมก็หล่อประจำอยู่แล้วนะ
โอ้โห
วันนี้หล่อเป็นพิเศษ
วันนี้หน้าใสเลยอ่ะ ไต่ของเรา
ใช่เพราะวันนี้มากับเราไต่ต้องเป็นของเรา
ใช่แต่วันหน้าเป็นไต่ของท่านผู้ชม
คนอื่น ใช่
โดนแล้ว
โอ้โห
โอ้ยสวย
ไต่หล่อ
โอ้ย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 ว่ายมาตกใจ
อุ้ยสุดยอด
โอ้ยโอ้ยมาโอ้ตัวใหญ่
อุ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ย
สวยครับสวย
ทุกคน
สวยสุดยอด
หล่อครับหล่อ
ไต่หล่อมากโอ้
ยังหล่อเลยดูอย่างนี้ สุดยอดสุดยอด
มันเป็นที่เอ็นนะครับที่ผมได้ตัวเล็กเนี่ย มันมีที่เอ็นแล้วก็เบ็ดจากอิตาลีอ่ะมันไม่ค่อย work เท่าไหร่
ไอ้นั่นเขาผมสหรัฐไง
ใช่
จะบอกของยูเครนก็ยังไงอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวงานเข้า
อย่างนั้นเข้า
ครับเดี๋ยวพยายามต่ออีกนิดนึง
ในระหว่างที่เราพยายามตกหมึกกันอยู่ ไต๋อุ๊กก็ได้หมึกตัวแล้วตัวเล่า
ก่อนนะเราจะหมดสายนะ
แต่เราก็ยังเงียบกริบกันอยู่
สวยอีกแล้ว
มาแล้วมาอีกหนึ่งแล้วโอ้
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้หล่อมาก ตัวที่เหลือละ10แล้วปะเนี่ย
ตัวที่10แล้ว
เฮ้ย โอ้โห
ไป
โอ้โหไซส์
ไต่หล่อมาก
สุดยอด
ตีไข่แตกแล้ว
อุ้ยเหมือนเบาเลยอ่ะ
เฮ้ยหลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้วแน่เลยเบา
ใช่ไม่ได้วัดตอนที่แรก หลุดไปแล้ว
เกือบนะครับพยายามต่อไป
ยังไม่ถึงคาดยังไม่ถึงคาด
ครับสรุปว่าวันนี้ก็3 ชั่วโมง500นะเราได้หมึกทั้งหมด เนี่ยครับ15 ตัวนะ คุ้มไม่คุ้มก็ตัดสินใจกันเอา ถ้าใครมาก็นี่ไต๋อุ๊กของเรา
ไต๋อุ๊ก
ไต่อุ๊ก
ครับผม
พร้อมให้บริการอยู่
ใช่
ใช่
บริการทุกระดับประทับใจ
แต่ส่วนตัวผมว่าคุ้มนะ เนี่ยผลงานของเรา ไปครับ
คุ้มครับได้บรรยากาศคุ้มเลยครับ
ใช
บรรยากาศคุ้มเล่ยครับ
ใช่ ค่ามาก
ขอดูหน้าไต่คนหล่อนะครับวันนี้
ครับผมเอาครับสวัสดีครับ ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ไต่สุดหล่อไต่สุดหล่อ
สายสุดหล่อ
ผลงานไม่ค่อยมีเท่าไหร่ขอฝากด้วยครับ
<laughs>